สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกคน ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังความแบบ โฮ้ยเขียวเหนียวซับเด้อมือนี่วันพุธที่ ที่เท่าไหร่แหละเก้า <laughs> ลืมมือลืมเบน วันนี้นะคะวันพุธที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับใครที่เป็นคอหวยลาวพัฒนามื้อนี้ขอให้แบบ เขียวเหนียวซับนะคะทุกคนเน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อเป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ คาดการณ์ความน่าจะเป็นเท่านั้นนะจ๊ะ <laughs> มาจากพี่น้องจ๋ายับเข้ามาใกล้ๆยับก่อน ทุกเจ้าบอกยับขอยับเองพี่น้องมื้อนี้นะคะคลิปนี้จะเป็น โค้งสุดท้ายของแอดฟินิกแล้วก็แอดรัชนกมีโชคนะคะกับอีกสองหัวกะทิ สองหัวกะทิที่แบบว่ามันๆ <laughs> สองหัวกะทิมันๆหลายๆคนคือสิหูจัก แอดฟินิกแล้วก็แอดรัชนกมีโชคเนาะถือว่าแบบ เพิ่นกระไห่แนวทางมาแบบยาวนานนะจ๊ะทุกคนจ๋าถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแต่ที่สำคัญที่สุดคือใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปให้กับพี่เป้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นตัวเลขมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะทุกคนมันอยู่ที่ดวงเราด้วยเด้ดวงไผดวงมันหมานไผหมานมันเด้พี่น้องเอ้ย เอาแบบว่าสนุกสนุกขำๆเนาะไม่จริงจังอะไรมากมาย เนาะพี่น้องเนาะไปเขาจะไปกันที่แอดฟินิกกันก่อนเลยนะคะถือว่า เป็นอีกหนึ่งคนที่หลายๆคนถามหาพี่เป้แอดฟินิกมาหรือยังโค้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นทั้งกูรูหัวกะทิรัฐบาลไทยแล้วก็กูรูหัวกะทิของ ลาวพัฒนานะจ๊ะทุกคนจ๋าหลายๆคนอาจจะเห็นไปแล้วก็ได้เนาะสำหรับแอดฟินิกนะคะวันพุธที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตามนี้จ้ะเด่นศูนย์และเก้าเด่นศูนย์และเก้านะคะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ และสี่ตัววิน หนึ่ง เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า คุณล่ะชอบเลขตัวไหนวันนี้วันพุธที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้ทุกคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยิ้มหน้าบานขอให้แบบว่าบาทหนึ่งก็สู้ใจว่าเฮ้ยเขาถึกเลขเขาถึกเลขแบบนี้นะเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องถูก อันสิบบาทสามบาทคือหมูก็ได้ถูกบาทเดียวสองบาทก็ได้เนาะพี่น้องเนาะขอให้แบบ เฮ้ยคืออย่าดมนี่นะ <laughs> คืออย่าดมนี่นะและเราจะไปกันต่อที่ แอดรัชนกมีโชคนะคะแอดรัชนกมีโชคนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ หัวกะทิ ให้ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะจ๊ะทุกคนจ๋าสำหรับแอดรัชนกมีโชคนะคะตามนี้เลยค่ะทุกคน มีทั้งชุดสี่ตัวชุดสามตัวและชุดสองตัวนะคะ เราไปกันที่ชุดสี่ตัวกันก่อน หนึ่งสี่หนึ่งเก้า หนึ่งสี่หนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งหกนะคะอันนี้คือชุดสี่ตัว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเคยซื้อหรือเปล่าเนาะ ชุดสามตัวสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งหกถ้าใครจะรูดคือรูดหนึ่งและรูดสี่นะคะสำหรับแอดรัชนกมีโชค และชุดสองตัว หนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าและอุ้ยมันรู้สึกว่าเรามั่นใจอยู่เด้แบบนี้นะ ของพี่เป้ใครดูของพี่เป้ไปแล้วของพี่เป้ก็วิ่งหนึ่งรูดหนึ่งเนาะของพี่เป้ลงให้ตั้งแต่ เมื่อวานแล้วตั้งแต่เช้าเช้าหุ้ย คืออยู่นะ <laughs> คืออยู่นะ ตัดสินใจแล้ววะ พี่เป้นี่วิ่งหนึ่งรูดหนึ่งนี่แหละสาธุขอให้มาขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้เป็นเจ้าแม่ขอให้ได้ ใส่สูทอันเขาเอื้อนว่าอย่างนะเต็มยศคือหมูเขาเนี่ย สักวันหนึ่งพี่เป้จะต้องใส่ชุดแบบเต็มยศน่ะชุดไทยชฎาอะไรเงี้ยแบบ ผ้าสามสีผ้าเจ็ดสีอะไรอย่างเงี้ยความใฝ่ฝันเลยนะเออความใฝ่ฝันเลยนะว่าหูยสักวันนึงฉันจะเป็นเจ้าแม่ <laughs> แต่ไม่เคยเลยนะ ถูก ถูกตั้งหลายงวดติดก็ไม่เคยได้เป็นหลุดหลายงวดติดก็ไม่เคยได้เป็น แต่เอาเลยวะ คืนนี้แหละ จะได้เป็นเจ้าแม่กับเขาขอให้ทุกคนโชคดีนะคะใครเคยซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึง ใครเคยซื้อชุดสี่ตัวมั่ง ใครเคยถูกใครเคยได้ใครเคยโดนมั่งชุดสี่ตัวนี่ สามโตยังถึงยากไปถูกสี่โตปู๊ยสุเจ้าเห็นบุญน้ำยำกสิหมานแห้งโพดแล้ว สี่สามตัวน่ะ ในชีวิตเนี้ยพี่เป้มีความรู้สึกว่า เคยถูกสามตัวอยู่สองครั้งหรือสามครั้งนี่แหละเออ แค่นั้น เอ๊ะนับภาษาอะไรกันจะไปถูกไอ้สี่ตัวไอ้พูดถึงสามตัวนี่คือรัฐบาลไทยนะแต่นานมากแล้วนานจนจำไม่ได้แล้ว มันก็โพดแล้วเนาะแต่ถ้าสองตัวก็ ก็ได้บ่อยได้บ่อย ได้บ่อยอยู่ แต่ไอ้สามตัวกับสี่ตัวนี่แหละ มันก็สิหมานแห้งโพดเด้อซุ่มถือนะก็ได้ ไผมักเลขสามตัวเลขหยังอาลาวพัฒนาตอนแรกนี่คอมเมนต์ใต้คลิปบอกพี่เป้แน่บอกบุญน้ำกันแน่เอาบุญน้ำกันแน่เนาะพี่น้องเนาะจังได้ก็ตามเลยวะ แรงนี่สองทุ่มครึ่งขอให้โชคให้หมาน ขอให้ห่างให้มีบอกว่าสิซื้อเลขหยังก็ตามเนาะไม่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกก็ตามหลังจากที่เขาประกาศผลฉลากลาวพัฒนาแล้วเรามาเจอกันเนาะ นะคะเรามาแบบ คุยกันเม้ามอยหอยสัง ก็มาปลอบใจกันแหละสำหรับคนที่ไม่ได้แล้วก็มาดีใจกับคนแล้วก็มายินดีกับคนที่ได้นะคะอย่าลืมนะคะทุกคนค่ะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ พูดคุยกันเข้ามาใต้คลิปหรือส่งสติกเกอร์อะไรก็ได้นะคะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็น หน้าใหญ่ๆบานๆหัวล้านๆถึกๆมั่นจูของพี่เป้ เราเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขนาดว่าป่านนี้เว้าผู้เดียวป่านนี้มันก็ยังบ่แปดนาทีเว้าจนน้ำลายเหนียวเนาะไปแล้วเด้อแปดแหละขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย